มดดำใส่ยับเปิดปมนักร้องสาวติดผู้ชายจนไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน มดดำคชาภาแฉแบบหมดเปลือกสำหรับลาล่าอาสยามหรือลาล่าขวัญนภากับเรื่องราวความรัก ที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยติดผู้ชายจนไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านในรายการคุยแหลก แดกดึกซึ่งมดดำเปิดประเด็นเรื่องนี้ว่าเธอมีแฟนฝรั่งไม่ใช่เหรอตอนนี้ลาล่ารีบตอบทันทีว่ายัง อันนั้นคือสเปคที่อยากได้ก่อนที่มดดำจะถามว่าเธอได้ไหมงานนี้ลาล่าก็ตอบให้หายสงสัยงว่า ก็ได้แค่สัมผัสนะแม่ก่อนจะหัวเราะและนาบชันรัฐะก็ไม่รอช้ารีบถามต่อทันทีว่าแล้วมันแข็งแข็ง ไหมตอนสัมผัสลาล่าตบมุกทันทีว่ามันก็ได้เรื่องอยู่ จากนั้นมดดำก็ถามต่อว่าฝรั่งคนนั้นไม่ใช่แฟนแกเหรอซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าไม่ใช่คุยแล้วก็เลิก ก่อนที่มดดำจะแฉลาล่าว่าวันดีคืนดีอยากกินฟิล์มรัฐภูมิหลงรักฟิล์ม น้ำตาไหลด้วยนะเวลาเขาไปมีคนอื่นทำเอาลาล่าถึงกับทำหน้าตกใจและรีบพูดว่าอุ๊ยทำไมแม่รู้ลึกอ่ะ ซึ่งมดดำก็ตอบหน้าตาเฉยว่าอ๋อคนเล่าให้ฟังหมดแหละ มดดำไม่รอช้าถามลาล่าต่อทันทีว่าเคยหมดเงินไปกับผู้ชายมากสุดเท่าไหร่ลาล่าก็สุดจะเขิน ก่อนจะยอมตอบว่าอย่าตีเป็นมูลค่าเลยเราถือว่าเราซื้อความสุขให้เราก่อนที่น้องสาวคนสนิทอย่าง ธัญญาจะแฉต่อทันทีว่าเวลาชวนไปโฮสนะบอกว่าไม่ไปไม่เคยไปมดดำรีบตัดบททันทีว่าอย่าชวนมันไปนะ มันหมดตัวนะก่อนจะแฉลาล่าต่อว่ามันเคยติดผู้ชายจนไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านเลยนะถามมันสิทำเอาลาล่าบอกว่าอุ๊ย แรงอะเป็นช่วงช่วงมันคือความสุขแม่เราหาเงินมาได้เราก็ไม่ต้องไปลำบากกว่าฉันจ่ายเธอจ่าย ถ้าวันนั้นหนูจ่ายมันก็คือความสุขของหนูก็คือจบก็ไม่ต้องไปลำบากเขาเราจ่ายก็คือความสุขเรา ส่วนมือกลองอยู่ในวงของก้องห้วยไร่ชื่อพี่ตูนพี่ก้องเป็นคนยุให้